สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูอยู่นะครับผมก็ต่อจากคลิปยูกิโอ นะฮะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะรีวิวให้มันแบบว่า นะเป็นรูปเป็นร่างนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าคลิปยูกิโอนี่มันภาพมันแตกๆเบลอๆอะไรชอบกลนะฮะวันนี้ผมก็เลยมารีวิวแบบจัดทรงจัดแสงอะไรให้มันดีเลยแล้วก็จัดเรียงให้มันดูสวยงามนะฮะสำหรับผมมันดูสวยงามแล้วแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมเป็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะวันนี้เราอยู่กับ หนังสือที่มีชื่อว่า The Promised Neverland นะฮะหรือพันธสัญญา Neverland นั่นเองซึ่งผมเพิ่ง ไม่ใช่เพิ่งสิผมได้มาครบสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่า ไอตอนที่ผมถ่ายเปิดกล่องแล้ว มันเป็นเหมือนคลิปยูกิโอเลยฮะมันภาพแตกมันแสงมันไม่ได้ผมก็เลยอ่านจบแล้วก็เลยมาลองรีวิวดูนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเล่ม1ถึง20แบบจบครบสมบูรณ์เลยนะฮะเล่ม1ถึง10เนี่ยผมซื้อแบบแพ็คเซ็ตลดราคาแบบนี้นะฮะ แล้วก็11ถึง20นี่ก็ซื้อแยกอีกทีหนึ่ง งั้นเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่เล่มแรกเลยนะฮะนี่เล่มแรกหยิบออกมาอย่างสวยงาม เกิดการลงทุนฮะ The Promised Neverland นะฮะเนื่องจากเรื่องนี้นี่ผมได้ดูอนิเมะก่อนนะฮะแล้วก็ได้รู้ว่ามีหนังสือ Siam Inter ได้ลิขสิทธิ์ของหนังสือเรื่องนี้ไปผมก็ดีใจมากนะเพราะว่าถ้าไปอยู่ในมือค่ายอื่นนี่แรแน่ๆแรแน่ๆนะฮะเพราะว่า ดูภาพอันนี้ผมใส่ถุงซิปล็อกไว้มันก็เลยดูแบบว่า เปื้อนๆหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าแกะถุงซิปล็อกออกมานี่ข้างนอกนี่เป็นเงาะรูปกายเป็นเงาะข้างในเป็นเจ้าชายนะฮะผมพูดอะไรของผมเนี่ย เนื่องจากว่าดึกมากแล้วนะฮะก็เลย พูดไม่เป็นภาษานิดนึงเนี่ยนี่อันนี้แสงไฟมันส่องกระทบเห็นแบบว่าอันนี้นะฮะ พันธสัญญาเนเวอร์แลนด์เล่มที่1นะฮะสำหรับคนที่อยากได้เรื่องนี้ผมแนะนำเลยเพราะว่าช่วง แรกๆค่อยๆไปเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยช่วงบทแรกเนี่ยมันจะเป็น อะไรที่เรียกได้ว่าตื่นเต้นเร้าใจสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องเนื้อเรื่องก่อนมาก่อนนะฮะ มันก็เป็นเรื่องที่ เรียกได้ว่าหักมุมหักแล้วหักอีกหักแล้วหักอีกเลยนะฮะเรื่องนี้ สนุกมากนะฮะถึงผมจะนิยามมันว่าเป็นหนังสือที่อ่านได้รอบเดียวก็เถอะนะครับเพราะว่า มันเป็นแนวแบบว่าหักเหลี่ยมเฉือนคมไงแล้วก็พลิกไปพลิกมาแล้วพอเรารู้ว่ามันพลิกแล้วมันก็อ่านรอบสองก็ไม่ค่อยจะเซอร์ไพรส์แล้วนะฮะอันนี้ดูเล่มที่1นะฮะ ปกสวยงามฮะสันขาวแบบว่าดูพรีเมียมเลย นะฮะวางเรียงๆนี่คืออย่างกับนิตยสารอย่างกับแบบว่าตำราเลยนะฮะ ก็มาดูภาพด้านในกันเลยนะฮะนี่ พอเปิดภาพด้านในปุ๊บความสะท้อนอะไรก็เดี๋ยวดูปกในดูปกใน ปกในยังเป็นสีเขียวนะฮะตามแบบฉบับ พิมพ์นิยมของ Siam Inter ในยุคนั้นนะฮะ นี่ ภาพด้านในประมาณนี้นะฮะมีประกอบด้วยนอร์แมนเรแล้วก็เอมม่านะฮะตัวละครหลัก3คนที่จะพาเรา ดำเนินไปในเรื่องนี้นะฮะ นี่ ดูภาพดูภาพ ภาพด้านไหนภาพด้านไหน ผมว่าหลายๆคนก็คงจะได้ดูอนิเมะหรือไม่ก็ผ่านหูผ่านตามาบ้างนะฮะว่ามันเป็นการ์ตูนที่ติดอันดับของจัมป์นะฮะในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับจองนะฮะ เรามาดู ปกกันแบบรวดเร็วเลยนะฮะอันนี้ปกสวยมากแต่ละเล่มนี่มันเป็นภาพแบบว่า ไม่เหมือนหนังสือการ์ตูนไม่เหมือนมังงะของ ญี่ปุ่นหลายๆเรื่องนะฮะลายเส้นมันจะดูแบบฝรั่งฝรั่งหรือว่ามีความ international นะฮะ ค่อนข้างมากแล้วก็สวยมากด้วยนะนี่ นะฮะเล่มหนึ่งผ่านไปฮะผมขอดูเล่มสองเลยขออนุญาตเล่มต่อจากนี้จะไม่แกะถุงซิปล็อกนะฮะเพราะว่าถ้าแกะนี่นานนาน นี่เล่มสองนะฮะนี่ดูกันใกล้ๆชัดๆสวยงามนะฮะเล่มที่เป็นโปรโมชั่นก็จะมีขีดตรงสันนะฮะ ผมต้องทำแบบยูทูบเบอร์แบบรีวิวเวอร์บล็อกเกอร์ใช่ไหมที่ต้องแบบ นี่นะครับมีขีดนะแต่มันไม่ชัดช่างมันเถอะ นี่ฮะปกเล่ม2ไปกันแบบเร็วๆนะฮะเพราะว่า20เล่มนี้ก็เยอะอยู่ เล่มที่3นะฮะ เล่มที่3ครับ เล่มที่4หู ภาพเล่มที่4นี่คือสวยงามมากเลยนะฮะ คือสำหรับคนที่เก็บแต่ปกนี่ก็เรียกได้ว่า สวยงามแบบพรีเมียม นะฮะมีความ international <laughs> เล่ม5ฮะเป็นเอมม่า อันนี้จบอนิเมะซีซั่นแรกนะผมอ่านจบแล้วเรื่องนี้สำหรับใครที่ดูอนิเมะซีซั่นแรกจบแล้วอยากรู้เนื้อเรื่องต่อโดยที่ไม่อยากดูอนิเมะซีซั่น2เพราะว่าอนิเมะซีซั่น2เขา ตัดตัวละครสำคัญไปค่อนข้างเยอะนะฮะเลยทำให้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันไม่เร้าใจเท่าในหนังสือนะฮะนี่ อ่านต่อจากเล่ม5เลยหรือหยิบเล่ม5มาอ่านเลยนะฮะต่อจากอนิเมะซีซั่น1เลย เป็นเอมม่านะฮะ เล่มที่6นะฮะเป็นเร เอ๊แสงไฟนี่มันยังไงกันนะ สักครู่นะฮะผมลองจัดการอะไรกับไฟนิดนึงนะ แย่กว่าเดิม นี่นะฮะเล่มที่6นะฮะ ก็จะเป็นภาพของเรแล้วก็โค้ดที่คอของเขานะฮะ เป็นโค้ดรหัสของเขา เล่มที่7ครับผมนี่ทุกคนเปลี่ยนเครื่องแบบแล้วแต่ว่าจะอยู่ในชุด สีขาวเหมือนเดิมเป็นชุดแบบคุมธีมของเรื่องมากๆเลยนะครับเพราะทุกคนเขาจะใส่ชุด ประมาณนี้กันแบบว่าแทบจะทั้งเรื่องเลยนะครับเป็นชุดแบบขาวๆเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วเรื่องนี้ตัวละครค่อนข้างเยอะเยอะมากๆนะฮะ เล่มที่8นะฮะอันนี้ก็จะเข้าสู่อีกบทหนึ่งซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ค่อนข้างสนุกนะฮะเริ่มจะแอคชั่นแล้วคือแรกๆมันจะเป็นแบบหักเหลี่ยมเฉือนคมแต่ว่าบทเนี้ยบทการละเล่นต้องห้ามเนี่ยมันจะเริ่มเป็นอะไรที่มีความแอคชั่นและพวกเด็กๆเริ่มต่อสู้และอะไรประมาณนี้นะฮะ คือสนุกอะสนุกมากเลย เล่มที่9นะฮะเปิดศึกนี่นี่ทุกคนดูชื่อ ดูชื่อแล้วจงตื่นเต้นไปกับข้าเพราะข้าตื่นเต้นมากครับผมตื่นเต้นกับ เล่มนี้มากนะฮะตอนอ่านเล่ม8จบปุ๊บมาเจอเล่มนี้ปุ๊บอ่านชื่อปุ๊บเปิดเลยต้องเปิดเลยนะฮะ เล่มที่10นะฮะเล่ม10นัดล้างตา ผมอ่านประมาณนี้แหละทุกคนก็ดูเอาใน ปกของหนังสือนะฮะว่า มีความรู้สึกอย่างไรกับปกนี้นะฮะ คือ บางครั้งมันรู้สึกว่าปกมันจะสปอยอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเล็กๆน้อยๆมากนะฮะเมื่อเทียบกับ ด้านในแล้ว เล่ม11ครับผม ปกนี้สวยมากคือตอนแรกที่ผมเห็นหมวกอันนี้เนี่ยผมเข้าใจไปถึงพวกแม่มดพวกอะไรอย่างนี้เลยนะ รู้สึกตอนแรกที่เห็นอ่ะเหมือนว่าเอ้ยมันมีแม่มดมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย คือตื่นเต้นมากนะฮะ แต่จริงๆแล้วไปดูด้านในเลยฮะซื้อมาอ่านผมแนะนำเลย ยิ่งเราซื้อเยอะเนี่ยยิ่งจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้สำนักพิมพ์เขาสามารถ LC หนังสือที่มันสนุกๆอย่างนี้มาให้เราอ่านได้อีกนะฮะนี่ดูเห็นเหมือนเป็น เนี่ยเห็นไหม โอ้โหเป็น symbolic ของเรื่องนี้นะฮะ เล่ม12นี่สวยมากนะฮะ นี่สำคัญเลยสำคัญเลยนี่ชิ้นนี้นี่ชิ้นนี้สำคัญมาก เล่ม13นะฮะอันนี้ เหมือนจะแบบว่า คือเรื่องนี้มีการย้อนอดีตอยู่นะแต่ว่ามัน ย้อนไม่มากมันมีความแบบว่าย้อนให้เรารู้ถึง อะไรหลายๆอย่างที่เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะมัน ได้รับการตระเตรียมวางแผนมาแล้วจากตอนนั้นตอนนี้ตอนโน้นอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นอีกหนังสือเรื่องนึงที่ทำให้ผมแบบว่า พลิกกลับไปอ่านหน้าก่อนหน้านี้ที่เราผ่านมาแล้วได้ให้เรากลับไปแบบว่าอ่านหน้าก่อนหน้านี้เพราะว่าในภาพภาพนึงเนี่ยเขาจะใส่รายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะแบบว่าจนพอเขามาเฉลยแล้วเฮ้ยจริงเหรอเขียนมางี้จริงเหรอแบบนี้เลยอะแบบว่า เขาใส่ใจมากเขาชอบแบบวางไว้ให้เราแบบมาค้นเอาทีหลังนะฮะมาเจอเอาทีหลังอย่างเงี้ยมาเฉลยเอาตอนหลังเนี่ยสุดยอดมาก เล่ม14เนี่ยสำหรับใครที่อ่าน แล้วจดจำนกฮูกตัวเนี้ย ได้ตั้งแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยอะไรอย่างนี้เลยภาพคือภาพมันเป็นภาพแนวสีพู่กันนะฮะเป็นสีน้ำอะไรประมาณเนี้ยภาพปกทุกปกมันจะเป็นแนวนี้หมดเลยนะฮะเห็นภาพปกสวยๆเนี่ยแต่ว่าด้านในจริงๆแล้วมันจะมีความไม่ได้สวยเท่าปกนะฮะเพราะว่า ข้างในมันเป็นยังไงมันก็เป็นหนังสือรายสัปดาห์เนาะเขาก็ต้องรีบเขียนแบบมันจะมีบางช่วงที่เขาเผาๆบ้างนะฮะก็มีอยู่ก็มีให้เห็นอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าไม่สังเกตอะไรมาก ก็ยังเป็นหนังสือที่ดี15นะฮะอันนี้โอ้โหตัวละครสำคัญเลยนี่มูจิก้านะฮะแล้วก็เอมม่าจับมือกันซึ่งในซีนซึ่งในหนังสือจริงๆนี่ซีนไม่มีซีนนี้นะฮะแต่ว่ามีจับมือกอดกันนี่มีแต่ว่าไม่มีซีนนี้นะฮะ เราอาจจะคาดหวังว่าอยากเห็นซีนในปกแต่ในหลายๆปกก็ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นซีนในปกโผล่ใน เรื่องเลยนะ เล่ม16ครับเอมม่ากับเรอยู่ด้วยกันอีกแล้วคือสองคนเนี้ยอยู่ด้วยกันบ่อยมากจนผมนึกว่าเขาจะเป็นแบบ เนี่ยกุ๊กกิ๊กอะไรกันหรือเปล่าแต่เรื่องนี้ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยนะคนที่คาดหวัง เรื่องรักๆใคร่ๆจากเรื่องนี้นี่คือไม่มี เลยนะฮะ <laughs> เล่ม17นะฮะก็อย่างว่าแหละฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นแนวแบบว่าเอาตัวรอดไงทุกคนต้องเอาตัวรอดแล้วก็ หลายอย่างอ่ะมันไม่มีเวลามาคิดถึงเรื่องความรักหรอกฮะนี่อันนี้ค่อนข้างสปอยหนักเหมือนกันปกเล่มนี้นี่ นะฮะ <laughs> โดยเฉพาะ <laughs> พูดไม่ได้พูดไม่ได้ ต่อไปก็เล่ม18ฮะนี่โหเนี่ยนอร์แมนเอมมาเรอยู่พร้อมหน้ากันนะฮะ คือ3คนนี้ถ้าร่วมมือกันนี่คือทำได้ทุกอย่างนะบนโลกอะไรอย่างนี้เลย อัจฉริยะจัดๆเล่ม19นะฮะใกล้จะจบแล้วเล่ม19นี่ถ้าเกิดพวกคุณได้ซื้อมานะฮะคุณจะสัมผัสได้ถึงความหนา รู้สึกว่ามันหนามากนะฮะ คือมันจะหนาผิดหูผิดตาจากเล่ม18เลยอะแบบ ไม่รู้สังเกตเห็นกันหรือเปล่านะฮะ มันคือมันจะหนาขึ้นนี่คือเล่ม18เอ๊ะใช่ไหม18แล้วก็นี่เล่ม19นะฮะมันจะหนาขึ้นแบบ พรึบเลยอะแต่ว่ามันก็ อยู่ในจัดว่าสวยงามนะฮะ ก็จะเป็นทีมของเอมม่านะฮะ คือในเล่มนี้ทุกอย่างมันคลี่คลายกันแบบจะหมดแล้ว นะฮะแทบจะทุกอย่างแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วก็เล่ม20นี่คือก็เป็น นี่เล่ม20ปิดฉากเลย ปิดฉากส่วนว่า เขาปิดฉากได้ดีหรือเปล่าอันนี้คงต้องไปอ่านกันเอาเองนะฮะแต่ว่าเล่ม20นี่คือหนาสุดกว่าใครเพื่อนเลย หนาปึกเลยนะฮะเล่ม20เนี่ย คือผมก็ค่อยๆทยอยซื้อเอานะฮะไม่ได้ซื้อแบบว่าตูมเดียวมาตูมเดียวมาอันนี้ผมก็ซื้อแล้วก็พออ่านใกล้จะถึงเล่มปัจจุบันที่ผมมีแล้วผมก็จะซื้อมาเติมซื้อมาเติมแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมใช้เวลาอ่านนานมากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวหนังสือมันเยอะ แอคชั่นมันน้อยนะฮะมันเป็นแนวแบบการเมืองเอาตัวรอดชิงไหวชิงพริบประมาณเนี้ยใครที่ชอบแนวๆนั้นนะแนะนำเลยแล้วก็เป็นอีกหนังสือเรื่องนึงที่ Siam Inter นี่ทำรูปเล่มได้แบบว่าสวยงามแล้วก็สำหรับคนที่ชอบเนื้อเรื่องนี้อยู่แล้วยังไงก็ไม่ควรพลาดที่จะเก็บนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีโปรลดโปรโมชั่นลดอยู่หรือเปล่าเนี่ยแต่ถ้ามีก็รีบจัดซะนะฮะผมว่าในอนาคตนี่ ถ้ามันหาไม่ได้แล้วมันจะหาไม่ได้เลยนะฮะเลยเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ากระแสมันไม่โด่งดังเท่าไหร่นะครับตอนอนิเมะซีซั่น2ออกมานะฮะ ยังไงก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรอยากให้ผมทำแบบว่าให้มันดีกว่านี้หรือเปล่านะฮะการถ่ายคลิปหรือว่าการพูดการจาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันดูดีกว่านี้หรือว่าผมติดขัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ วู้